สื่อเผยหงส์สนแจมปืนใหญ่ดึงตัวโยวิชเพิ่มออปชั่นในเกมรุก หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะไล่ล่าตัวลูก้าโยวิชศูนย์หน้าของเรอัลมาดริดหลังเจอเก้นคล็อปร้องขอบอร์ดบริหารว่าอยากจะได้ตัวหัวหอกทีมชาติเซอร์เบียไปเสริมทัพ โยวิชนั้นมีช่วงเวลาอันเลวร้ายกับเรอัลมาดริดนับตั้งแต่ที่ตัวเขาย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 โดยตัวเขามีโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 38 นัดและทำไปได้ 2 ประตูเท่านั้น โดยถึงแม้ว่าทีมหงส์แดงจะมีตัวเลือกในเกมรุกอยู่หลายรายในฤดูกาลนี้ทั้งโรเบโต ฟิมิโนและดิเอโก โชตาที่ฟอร์มกำลังดีทำประตูรวมกันไปแล้วถึง 10 ประตูในฤดูกาลนี้จนไปถึงดีวอกโอริกี้ที่เป็นกำลังเสริมในระดับรองลงมา แต่รายงานข่าวจาก fichajes.net ก็ยังเปิดเผยว่าเจอเก้นคล็อปนั้นกำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัวโยวิชมาเสริมทีมอีกราย โดยสื่อดังกล่าวได้กล่าวอ้างด้วยว่าเมื่อต้นเดือนตุลาคมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเองก็ได้ติดตามหัวหอกเรอัลมาดริดผู้นี้อยู่ด้วยเช่นกันเพื่อหวังจะดึงตัวมาแทนที่อเล็กซองโดลากาเซตที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายทีมหลังสัญญากำลังจะหมดลงในฤดูกาลนี้ โดยดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียถูกยืมตัวให้กลับไปเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะกลับมาลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดอีกครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งผลงานเองก็ยังคงไม่เข้าตาจนเชื่อกันว่าเจ้าตัวอาจจะถูกปล่อยออกจากทีมในตลาดซื้อขายหน้าหนาวถึงแม้ว่าจะยังมีสัญญาอยู่กับต้นสังกัดอีก 4 ปีก็ตาม สื่อเผยหงส์หวังกระชากบานเข้ารังซัมเมอร์หน้า มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของฮาวิบานปีกของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้โดยหวังที่จะคว้าตัวไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้า แข้งวัย 23 ปีรายนี้กำลังเป็นนักเตะกำลังหลักของจิ้งจอกสยามในฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงแข่งขัน 12 นัดในทุกรายการ โดยดาวเตะทีมชาติอังกฤษเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งสัญญาฉบับนี้จะทำให้เขาอยู่ในถิ่น King Power Stadium ไปจนถึงปี 2025 อย่างไรก็ดีฟิคาเจสสื่อรายเดิมก็รายงานว่าหงส์แดงนั้นต้องการที่จะคว้าตัวฮาวิบานไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยตามรายงานข่าวระบุว่าเจอเกนคล็อปนั้นมองว่าฮาวิบานจะเข้ากับแนวรุกของทีมอย่างซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนและดิเอโกโชตารวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้แบบไร้รอยต่อ สำหรับฮาวิบานนั้นเจ้าตัวเป็นผลผลิตจากระบบปลุกปั้นเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้โดยทำไปแล้ว 23 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์จากการลงสนาม 117 นัดหลังเจ้าตัวเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ไปเมื่อปี 2016 หาตัวใหม่จ่ายเยอะกว่านี้แน่ คอลิมอร์เร้าหงส์รั้งซาลาห์ให้อยู่ต่อไปให้ได้ สแตนคอลิมอร์อดีตหัวหอกของลิเวอร์พูลระบุเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปควรที่จะจับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่อสัญญาให้ได้ โดยบอกว่าถ้าจะขายเขาแล้วไปหาคนใหม่มาแทน มันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการรั้งตัวซาลาห์เยอะเลยทีเดียว สแตนคอลิมอร์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลกระตุ้นให้เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG กลุ่มทุนเจ้าของทีมหงส์แดงรั้งตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์เอาไว้กับทีมให้ได้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างสุดยอด ด้วยการทำไป 19 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับต้นสังกัด 13 นัดในทุกรายการ แต่ในขณะเดียวกันอนาคตของเขาก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเหลือสัญญากับทีมจนถึงกลางปี 2023 เท่านั้น และเชื่อกันว่าการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ยังคงไม่มีความคืบหน้ามากเท่าที่ควร โดยทางด้านของคอริมอร์ได้กล่าวว่า ผมขอถาม FSG ผู้บริหารของลิเวอร์พูลที่อยู่ในเมืองบอสตันอย่างนี้แล้วกัน ถ้าหากคุณไม่ยอมจ่าย 24 ล้านปอนด์ต่อปีให้เขาแล้ว คุณจะต้องเสียเงินมากกว่าแค่ไหนในการหาคนมาแทนที่เขา นี่เป็นพื้นฐานด้านเศรษฐศาสตร์ที่ง่ายจะตายไป สมมุติว่าเขาเซ็นสัญญาเป็นเวลา 3 ปี ก็คือเท่ากับลงทุนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเป็นจำนวนเงิน 75 ล้านปอนด์ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลนั้นขายเข้าไปด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์แล้วล่ะก็ คุณจะไปหาใครมาแทนเขากัน เงินจำนวนนั้นจะช่วยให้คุณมีโอกาสได้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาร่วมทัพโดยหรือเปล่า คำตอบก็คืออาจจะได้แค่ส่วนหนึ่ง แต่มันจะทำให้คุณได้เงิน 100 ล้านปอนด์จากจำนวนเงินค่าตัวทั้งหมด 250 ล้านปอนด์ที่อาจจะต้องใช้ในการล่าตัวเขา เพราะคุณก็รู้ดีว่าทีมอย่างเปแอสเชนั้นจะเข้ามาร่วมวงล่าตัวเขาด้วย และอาจจะรวมถึงเชลซีด้วยเช่นกัน โดยรวมแล้วถ้าหากนับรวมค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆ อย่างเช่นค่าเหนื่อยและค่าเอเจนต์ คุณอาจจะต้องเสียเงินที่สูงถึง 300-350 ล้านปอนด์เพื่อที่จะได้ตัวฮาแลนด์มาร่วมทัพ แต่ในทางกลับกัน การเก็บโมฮัมเหม็ดซาลาห์เอาไว้กับทีมต่อไป คุณจะเสียเงินน้อยกว่านั้นถึง 10 เท่า เพราะฉะนั้นคุณต้องรั้งตัวของเขาให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ สแตนคอลิมอร์อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ลิเวอร์พูลจ่อปล่อยตัวคาริอุสแบบฟรีๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะปีใหม่นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะปล่อยตัวลอริสคาริอุสนายทวารชาวเยอรมนีออกจากสังกัดถาวรอย่างแน่นอนแล้วในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยังคงเหลือสัญญากับสโมสร ผู้รักษาประตูในวัย 28 ปีไม่ได้เฝ้าตาข่ายให้กับหงส์แดงอีกเลยนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวก่อความผิดพลาดอย่างร้ายแรงจนส่งผลให้ทีมปราชัยต่อเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2018 และจากความผิดพลาดในเกมดังกล่าวของลอริส คาริอุส ลิเวอร์พูลจึงหันไปทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลมาร่วมทัพพร้อมส่งนายทวารชาวเยอรมนีออกไปยืมตัวตลอดตั้ง3ปีที่ผ่านมา โดยในเกมที่แพ้ราชันชุดขาวไป3-1ที่เมืองเคียฟนั้นคาริอุสระบุว่ามีอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะจากจังหวะที่ถูกเซอร์คิโอ รามอสปะทะจึงทำให้เซฟประตูไม่สำเร็จ และเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่าเขาเกือบจะย้ายไปร่วมทีม FC บาเซลอย่างถาวรอยู่แล้วแต่ก็ไม่อาจตกลงเรื่องของค่าแรงกันได้จึงทำให้ตัวเขายังเป็นขุนพลทีมลิเวอร์พูลอยู่มาจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าคาริอุสจะเหลือสัญญากับหงส์แดงจนถึงช่วงซัมเมอร์และสามารถย้ายออกไปได้แบบฟรีๆในเวลานั้นแต่เดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษก็ได้รายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมแอนฟิลด์พร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทีมทันทีในช่วงเดือนมกราคมโดยไม่มีความคิดที่จะตั้งค่าตัวของเขาแต่อย่างใดเพื่อให้ลูกทีมร่วมชาติไปมีอนาคตกับสโมสรใหม่ โดยนอกจากคาริอุสแล้วการมาของอลิซงเบเกอร์เมื่อปี 2018 ส่งผลให้หงส์แดงโละซีมงมิโยเล่ผู้รักษาประตูอีกรายออกไปก่อนแล้วในปีต่อมาขณะที่ปัจจุบันเรดแมชชีนนั้นมีอาเรียนและควีวินเคเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูสำรองของอลิซงอยู่แล้ว ช่องของเราก็ขอให้คาริอุสนั้นโชคดีกับสโมสรใหม่ด้วยนะครับแล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับคิดยังไงกับคาริอุสบ้างอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ